สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเรา ก็มีเรื่องเล่าสอนใจมาฝากกันค่ะ สาวซิ่งรถรีบไปพบหน้าคุณปู่ครั้งสุดท้าย แต่โดนตำรวจเรียกให้หยุดและทำสิ่งที่ยากจะลืมได้ เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่ามีเรื่องราวซึ้งใจอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อหลานสาวรีบซิ่งรถเพื่อไปพบหน้าคุณปู่ครั้งสุดท้ายระหว่างทางโดนตำรวจเรียกให้หยุดเพราะขับรถเร็วเกินกำหนด แต่ที่ยากจะลืมคือตำรวจทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลานสาวคนนี้ไม่มีวันลืมได้ หลานสาวที่โพสต์เรื่องราวนี้ลงบนโลกโซเชียลเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อได้รับโทรศัพท์แจ้งจากทางโรงพยาบาลว่า ให้รีบมาพบหน้าคุณปู่ของเขาครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นใจ หลานสาวรีบหยิบกุญแจรถ และซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลทันที ระหว่างทางเขาซิ่งด้วยความเร็วสูง เหมือนกำลังอยู่ในสนามแข่งรถทันใดนั้นเองตำรวจที่ยืนอยู่ข้างทางก็ได้เรียกให้เขาหยุดรถ เมื่อเขาเอากระจกหน้าของหมวกกันน็อกขึ้นใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาที่เปียกโชกพร้อมกับพูดว่าขอโทษค่ะปู่กำลังจะตายขอร้องอย่ารั้งฉันตอนนี้ได้ไหมคะ ใบขับขี่และบัตรของฉันให้คุณตำรวจเก็บไว้ก่อนฉันยอมจ่ายแต่ขอให้ปล่อยฉันไปพบหน้าคุณปู่ครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ นึกไม่ถึงว่าตำรวจจะไม่เพียงไม่ออกใบสั่งให้กับเขา กลับถามเขาว่า ปู่พักอยู่ที่โรงพยาบาลไหนกลัวว่าเขาจะเกิดอันตรายเพราะเขาขับรถเร็วมากจึงอาสาขับรถตำรวจเปิดเสียงไซเรน เพื่อนำทางให้หลานสาวคนนั้นไปถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัย ยิ่งซึ้งใจมากกว่าก็คือตำรวจรอที่หน้าประตูห้องของผู้ป่วยของปู่ รอจนท่านสิ้นใจ และยังช่วยดำเนินการเรื่องต่างๆภายในโรงพยาบาลและมาปลอบใจฉันว่าเข้มแข็งไว้นะหนู หลานสาวได้แต่ร้องไห้พูดกับตำรวจว่าฉันไม่มีญาติอยู่บนโลกนี้แล้วฉันเหลือเพียงแค่ปู่คนเดียวเท่านั้นและตอนนี้ท่านก็จากไปอีกตำรวจยังพูดอีกว่า ฉันมีลูกชายคนหนึ่งอายุเท่าเธอกำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เอางี้ไหม เธอมาเป็นลูกสาวบุญธรรมของฉันไหม หลังจากเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียลหลานสาวคนดังกล่าวกลัวว่าตำรวจจะโดนหัวหน้าด่าว่า จึงได้เขียนบทความหนึ่งเพื่อขอขอบคุณตำรวจท่านนั้น ทำให้มีเพื่อนชาวเน็ตออกมาให้กำลังใจและชื่นชมการกระทำของตำรวจคนนั้นบอกว่าเป็นตำรวจที่ดีเป็นแม่พิมพ์ของชาติจริงๆมีหลายคนยังแสดงความคิดเห็นว่าตำรวจประเทศเราดีจริงๆ สมแล้วที่เป็นตำรวจคอยปกป้องประชาชนขอนับถือค่ะ ฟังเรื่องนี้แล้วซึ้งใจมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ